สำหรับคำถามหลังไมค์นะคะ ที่ถามมาว่าโค้ชเอลิน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างนะคะ โค้ชจะเล่าให้ฟังย่อๆแล้วกันนะคะ คือโค้ชเนี่ยเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับขายตรง เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยมากว่า สิบ บริษัท บริษัทที่ดังๆในประเทศไทยนะคะ ที่เป็นขายตรงเนี่ยน่าจะมีชื่อของโค้ชอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แต่แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนักนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยการทำให้คนรู้จักการทำให้คนเชื่อใจเนี่ยค่อนข้างจะยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจขายตรง สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันทำยากมากๆเลยนะคะ โค้ชก็เลยตัดสินใจนะคะ ย้ายค่ายมาทำประกันนะคะ เป็นตัวแทนขายประกันชีวิตนะคะ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ของคนไทยค่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งการเป็นนักขายประกันของโค้ชเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นเป็นระดับผู้จัดการแล้วก็มีลูกทีมประมาณ สิบ กว่าคนนะคะ ตอนนั้นก็สนุกสนานในการที่จะทำ marketing โดยการออกบูธนะคะ แล้วก็เป็นการเคาะประตูขายเลยนะคะ เป็นการขายแบบลุยมากๆเลยนะคะ และทำไปสักระยะหนึ่งโค้ชก็มีความสนใจที่อยากจะทำอสังหานะคะ ก็เลยกระโดดเข้ามาในธุรกิจอสังหาโดยการเป็นนักขายอสังหาเริ่มต้นที่เป็น sole agent ก่อนนะคะ แล้วก็มาเป็น sales in-house นะคะ ขายให้กับโปรเจกต์ที่ขายคอนโดในพัทยานะคะ ซึ่งถือว่าโค้ชประสบความสำเร็จในด้านอาชีพนักขายอสังหาเป็นอย่างมากนะคะ เป็นที่รู้จักแล้วก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เป็นที่น่าพอใจและโค้ชถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะสำหรับการเป็นนักขายอสังหาที่เป็น sales in-house นะคะ ต่อมาก็เลยอยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็เลยได้ลาออกจากการเป็นพนักงานประจำเนี่ยออกมาเปิดบริษัท property agent นะคะ ก็คือเป็น agent ขายอสังหาที่พัทยานะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ และโค้ชก็ได้แต่งงานแล้วก็มีลูกนะคะ ก็เลยเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำงานเลยนะคะ หน้าที่การหารายได้หลักเข้าครอบครัวก็จะเป็นสามีนะคะ เพราะฉะนั้นโค้ชก็จะผ่านช่วงเวลาของโรคซึมเศร้าของคุณแม่นะคะ ที่ที่เป็นช่วงเวลาที่หนักหน่วงเอาการ เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมาโดยตลอดนะคะ เป็น working woman เป็นคนที่ active มากๆในการทำงานนะคะ และอยู่ๆก็ได้มาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งตัวเองก็ไม่สามารถที่จะหารายได้ช่วยสามีได้นะคะ ก็จะมีอาการจิตตกนะคะ แล้วก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะคะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกทำตัวโทรมๆร้องไห้เกือบทุกวันนะคะ จนโค้ชหาอะไรทำเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองให้ได้นะคะ ก็มาศึกษาในเรื่องการทำออนไลน์นะคะจริงๆแล้วอ่ะโค้ชศึกษาการทำออนไลน์อ่ะมาประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่พร้อมด้วยการที่เราเนี่ยเป็นคุณแม่ full time แล้วเลี้ยงลูกคนเดียว ไม่มีปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้องมาช่วยเลี้ยงลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรับบทบาทหนักในการเลี้ยงลูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเดียวนะคะ และด้วยความที่ลูกยังเล็กนะคะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมาลงมือทำออนไลน์เนี่ยได้เต็มที่นะคะ แต่ว่าเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็ฟังคลิป แล้วก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับ mindset คนสำเร็จนะคะ การตั้งเป้าหมาย แล้วก็ทำยังไงที่เราเนี่ยจะสามารถเห็นคุณค่าในตัวเองได้นะคะ ก็แอบฝึกฝนตัวเองนะคะ ฝึกทักษะต่างๆ เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์จากคนอื่น จากในไลฟ์ จากคลิปในออนไลน์นะคะ จนมาถึงปีนี้นะคะ โค้ชก็ตัดสินใจแล้วว่าโค้ชจะเอาจริงเอาจังในการทำออนไลน์ โค้ชก็เลยไปลงเรียนแบบจริงจังมากๆนะคะ กับโค้ชใหม่มนัญญานะคะ เพื่อที่จะเอาเทคนิควิธีการแล้วก็เอาความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดปรับปรุง แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยขึ้นมาบนออนไลน์ แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จบนออนไลน์ในปีนี้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ให้ได้นะคะ เรื่องราวของตัวโค้ชเองนะคะ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นทุกๆอย่างเลยนะคะ โดนหัวเราะเยาะ โดนดูถูก โดนคำพูดเสียดสี แล้วก็คำพูดต่างๆนานาเลยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยหมดกำลังใจ หมดแรงบันดาลใจที่เราเนี่ยจะลงมือทำต่อไปนะคะ ร้องไห้หลายรอบ แล้วก็นอยนะคะ เป็นอาการที่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่มีใครสนับสนุน เงินทุนก็ไม่มีนะคะ เวลาเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการให้ดีมากๆเลย แล้วก็แอบทำทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ที่บ้านเนี่ยไม่รู้เลยว่าโค้ชเนี่ย กำลังฝึกฝนหรือว่าเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่พร้อมทุกอย่างนะคะ แล้วคิดว่าตัวเองอยากจะเอาจริงเอาจังเนี่ย คุณอะมีต้นทุนมากกว่าโค้ชอีกนะ แต่สำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับโค้ชนะคะ โค้ชก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ให้กำลังใจคุณนะคะว่าคุณทำได้ เพราะว่าโค้ชก็ทำได้มาแล้วนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราจะแน่วแน่ขนาดไหน เราจะเอาจริงเอาจังกับตัวเองขนาดไหน เราตัดสินใจเด็ดขาดขนาดไหนกับการที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ว่าเราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆ ในการที่เราเนี่ยจะออกมาสร้างแบรนด์ จะออกมาสอนคน จะออกมาให้ความรู้ผู้คน ออกมาเป็นแสงสว่างแก่ผู้คน ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เพิ่ม มีอาชีพใหม่ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเจริญเติบโต มียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ จิตใจเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะขึ้นมาบนออนไลน์ แล้วก็มาสร้างตัวตนบนออนไลน์นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอะก็คือ คุณน่ะจะต้องมีจิตตั้งต้นเป็นผู้ให้ เพราะไม่งั้นน่ะคุณก็จะทำได้ไม่นาน คุณทำไปสักพัก การทำออนไลน์นะคะ มันจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ในการที่คุณจะต้องฝึกทักษะ ในการที่คุณจะต้องเรียนรู้ แล้วก็คุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วย ถ้าเกิดว่าคุณน่ะไม่มีจิตเป็นผู้ให้ตั้งแต่แรก คุณคิดว่าการขึ้นมาบนออนไลน์ แล้วคุณจะรวยเลย คุณมาเพื่อที่จะได้เงิน เพื่อที่จะได้รายได้เยอะๆ คุณคิดแต่เรื่องตัวเงินตัวเงินตัวเงินน่ะ สักพักอ่ะคุณก็จะท้อ แล้วคุณก็จะไม่สามารถที่จะทำออนไลน์ไปได้อย่างยั่งยืนและยาวนานนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่โค้ชเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย set mindset ตัวเองไว้เลยว่าการขึ้นมาบนออนไลน์เนี่ยคือการออกมาเป็นแสงสว่างให้ผู้คน ออกมาช่วยผู้คน ออกมาเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจออกมาสร้าง personal brand บนออนไลน์นะคะ ก็กดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ หรือว่าใครอยากจะลงคอร์สเป็นจริงเป็นจังนะคะ ก็สามารถทักไปที่ ไลน์ แอด โค้ชเอลิน่านะคะสำหรับคอร์ส personal branding ออนไลน์สอนสร้างแบรนด์ออนไลน์สำหรับมือใหม่สุดๆนะคะ คนที่อยากจะเรียนรู้แบบจริงจัง ปีนี้ตัดสินใจได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ